ขอเพิ่มอีกหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อ๋อ ได้จ้ะ นี่จ้ะป้า ล้นถ้วยแล้วนะจ๊ะ
พอแล้วล่ะจ้ะขอบใจมากนะจ๊ะ
ค่ะ
เออฉันขอเหมือนแบบเนี้ยค่ะหนึ่งถ้วยได้ไหมคะขอเยอะๆนะคะ
เหมือนกันเลยนะคะ
เหมือนกันเลยค่ะ
ได้แล้วค่ะ เอาอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ไม่เอาละค่ะขอบคุณนะคะ
เออพรุ่งนี้เนี่ยฉันเปิดโรงทานอีกวันหนึ่งนะจ๊ะ ถ้าว่างก็แวะมารับอีกนะ
ได้จ้ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เออ <laughs> ไม่มีอะไรค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
แม่เดินตรงเลยแม่มีอะไรข้างหลังแม่
อะไรของเขาวะ
พี่เปิดโรงทานเหรอคะ
ใช่จ้ะ พอดีว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดพี่ พี่ก็เลยแจกอาหารฟรีนะจ๊ะ น้องเอาอะไรไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ งั้นหนูเอาอะไรก็ได้ที่ไม่เผ็ดค่ะ
ไม่เผ็ดมากใช่ไหมจ๊ะ งั้นเป็นไก่ทอดกระเทียมนะ เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงอะหายไปไหนหมด เพิ่งแจกคนไปไม่กี่คนเองนี่หว่า
มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไก่ทอดกระเทียมอะจ้ะ มันหายไปไหนหมดไม่รู้อะ พี่ทำมาเต็มหม้อเลยนะ
อืมพี่ตักแจกคนหมดแล้วพี่จำไม่ได้เองหรือเปล่าคะ
ไม่นะ พี่เพิ่งแจกไปแค่ไม่กี่คนเองอะมันจะหมดได้ยังไงอะ แบบช่างเถอะเนาะพี่คงเบอร์เองอะ
อืมงั้นหนูเอาอย่างอื่นก็ได้ค่ะ
ได้จ้ะ งั้นเอาเป็นแกงเขียวหวานเนอะพี่ทำไม่เผ็ดมาก
ได้ค่ะ
ได้แล้วจ้ะ ขอบคุณค่ะ หายไปไหนวะ
กับข้าวไหมจ๊ะพ่อหนุ่มเอาไหมจ๊ะวันนี้มีไก่ทอดกระเทียมนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับป้าพอดีที่บ้านผมมีกับข้าวแล้วครับ
พ่อหนุ่มช่วยอุดหนุนหน่อยนะป้าขายถุงละ20 บาทถ้าพ่อหนุ่มเอาอ่ะป้าขาย3 ถุง50เลย
3 ถุง 50เองเหรอครับ
จ้ะ
ถูกกว่ากรุงเทพอีกนะเนี่ย โอเคครับงั้นผมเอา3 ถุงครับ
แอนเอาไก่กระเทียมใส่ถุงให้พ่อหนุ่มเขา
จ้ะแม่
นี่ครับ50 บาท
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้ววันหลังมาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะ
ขอบคุณ
<laughs> ได้ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
โห แม่ ขายแป๊บเดียวได้ตั้ง500เนี่ยแม่
ดีจริงๆเลย ไม่ต้องลงทุนสักบาทหนึ่งเงินที่ได้มากำไรล้วนๆ
แม่ พรุ่งนี้อ่ะยายนั่นบอกว่ามันจะมาเปิดโรงทานอีกอ่ะ เราไปขโมยของมาขายอีกดีไหม
ไปสิ <laughs> คราวนี้ต้องขโมยให้มากกว่าเดิมเราจะได้เงินเยอะๆ
จัดไปแม่
โห วันนี้มีผัดพริกแกงด้วย แล้วก็มีไข่ต้มอีก
แม่ ไม่มีใครอยู่อ่ะ ตอนเนี้ยเราขโมยเลยดีไหม
โอ้ยใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวมันโผล่มาเห็นเข้าฟาร์มก็แตกกันพอดี
อ้าว ป้ากับลูกสาวนั่นเองอะนึกว่าวันนี้จะไม่มาซะแล้ว
มาสิจ๊ะมีคนมาแจกอาหารฟรีแบบนี้จะไม่มาได้ยังไง
งั้นวันนี้เอาเป็นอะไรดีจ๊ะ
เอาอะไรก็ได้แต่ป้าขอเยอะๆหน่อยนะ
ได้จ้า ได้แล้วจ้ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะ
ฉันขอแบบนี้ถ้วยหนึ่งนะจ๊ะ ขอเยอะๆนะจ๊ะ
ได้จ้ะ ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ฉันไปก่อนนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
แม่ ฉันว่านะ ไม่มีใครเห็นแล้วแหละ
ดีแล้วที่มันไม่รู้อ่ะ นึกว่าจะโดนจับได้ซะแล้ว
แม่ จะว่าไปอ่ะ อีผู้หญิงคนนั้นน่ะ มันก็โง่เหมือนกันนะแม่เนาะ เราเนี่ยมาขโมยข้าวตั้ง2 ครั้งแล้ว แต่ว่ามันอ่ะ ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยอ่ะแม่
ดีแล้วไม่ใช่เหรอที่มันไม่รู้อ่ะ เรารีบหาถุงแกงกับหนังยางเหอะจะได้รีบเอาไปล้างแล้วก็ไปใส่กับข้าวขายต่อ
แม่ถือ
เอามา
อี อี
หยีอะไรของแก เนี่ยเงินทั้งนั้นเลยดีจะตายไปไม่ต้องลงทุนสักบาทหนึ่งทั้งกับข้าวทั้งถุงแกงหนังยางก็ฟรีหาได้ทั่วไปใน กองขยะ
แม่นี่โคตรฉลาดเลยอ่ะ เรื่องขี้โกงไว้ใจเนาะ
เออ แกงไหมจ้าถุงละ20 บาทจ้า
แกงจ้าถุงละ20 บาทเลยจ้าถูกๆเลยนะจ้า แกงไหมจ้าไข่ต้มก็มีนะจ้าวันนี้อร่อยมากเลยจ้า
แกงจ้าถุงละ20 บาทจ้า
แม่ ทำไมวันนี้มันเงียบจังอะ
นั่นน่ะสิปกติอะเวลาเนี้ยคนเดินผ่านแล้วนะ แกงไหมจ้าถุงละ20 บาทจ้า มีไข่ต้มด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้าช่วยอุดหนุนแกงป้าหน่อยสิถุงละ20 บาทจ้า
3 ถุง 50เลยจ้ะสุดหล่อ
หล่อบ้าอะไรล่ะป้า ผมไม่อุดหนุนพวกหัวขโมยอย่างป้ากับลูกหรอกนะ
นี่ คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย
ถามแบบนี้สงสัยยังไม่รู้ตัวสิท่าว่าตัวเองอ่ะดังใหญ่แล้ว
สีหน้างงแบบเนี้ยสงสัยคงยังไม่รู้เรื่องจริงๆ ปิ่นส่งข้อหน่อยดิ
เชี่ย
หยีอะไรของแก เนี่ยเงินทั้งนั้นเลยดีจะตายไปไม่ต้องลงทุนสักบาทหนึ่ง ทั้งกับข้าวทั้งถุงแกงหนังยางก็ฟรีหาได้ทั่วไปในกองขยะ
แม่ ใครมันแอบถ่ายคลิปเราสองคนเนี่ยแถมยังโพสต์ลงโซเชียลอีกอะเห็นหน้าเราสองคนเต็มๆเลยอะแม่
ผมเองครับ
มันจะหายไปได้ยังไงวะ
บ่นอะไรจ้า
พี่ตั้ม
สุขสันต์วันเกิดจ้าเมียสุดที่รัก
ฉันก็นึกว่าพี่เนี่ยจะมาไม่ทันวันเกิดฉันแล้วซะอีก
ต้องกลับมาทันสิวันเกิดภรรยาสุดที่รักของพี่ทั้งทีเนี่ยนี่พี่รีบเคลียร์งานให้เสร็จเลยนะแล้วก็รีบออกมาแต่ก็มาถึงซะเย็นเลย
ไม่เป็นไรพี่มาช้าเนี่ยยังดีกว่าไม่มาพี่พรุ่งนี้เนี่ยฉันจะไปทำโรงทานอีกวันหนึ่งอ่ะพี่จะไปช่วยฉันไหม
ไปสิไม่ไปได้ไง เออแล้วบิวไปทำโรงทานมาวันนี้มีกับข้าวเหลือไหม
ไม่เหลือพี่ฉันแจกหมดเลยอะ
แหมว่าแล้วเชียวพี่ก็เลยซื้อกับข้าวนี่มา เดี๋ยวพี่ไปแกะก่อนนะนั่งรถมานานหิวมาก เอาไว้เก็บด้วย อ่ะบิว กินข้าวเร็วแต่ว่าพี่ไม่ได้หยิบข้าวมาให้นะมือไม่พอ
ไม่เป็นไรพี่ว่าแต่ พี่ซื้ออะไรมาให้ฉันกินเนาะ
ไก่กระเทียมนะพอดีเห็นเขาขายถูกดีก็เลยซื้อมา ลองชิมหน่อย อื้อหือ รสชาติติดเค็มแบบบิวเป๊ะ เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
ไก่ชิ้นใหญ่แบบนี้ รสชาติแบบนี้ใช่เลย ไก่ทอดกระเทียมเนี่ยฉันทำนี่
ฮะ
เมื่อกี้ พี่บอกว่า พี่ซื้อมางั้นเหรอ
ใช่
แสดงว่าต้องมีคนขโมยของที่ฉันทำแจกที่โรงทานเนี่ยไปขายแน่ๆเลยอะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยบิว
จริงสิพี่เมื่อเช้านะจู่ๆไก่ทอดกระเทียมของฉันอะมันก็หายไปหมดหม้อเลยอะเหลืออยู่แค่2-3ชิ้นเองทั้งๆที่ฉันเนี่ยเพิ่งทำแจกชาวบ้านไปไม่กี่คนอะทีแรกอะฉันก็คิดว่าฉันสับสนหรือว่าเบลอร์แต่ตอนเนี้ย ฉันว่าต้องมีคนขโมยของฉันไปแน่ๆเลย แต่ พี่ไปซื้อนี่มาจากใครอะ
ซื้อมาจากป้าคนหนึ่งอ่ะแล้วก็เขาก็มีลูกสาวคนหนึ่งผมสั้นๆหน่อยอายุก็น่าจะมากกว่าบิวนิดนึง
ฉันว่าต้องใช่สองแม่ลูกคู่นั้นแน่ๆเลยอะ ใช่สองคนนี้ไหมพี่
เฮ้ยใช่ใช่ใช่บิวสองคนนี้แหละ
ดี เดี๋ยวพี่อัดคลิปนะเก็บทุกเม็ดอย่าให้พลาด
เชื่อมือพี่ได้เลย
ฉันเนี่ยอุตส่าห์ใจดีให้อาหารฟรีแล้วนะแต่มาทำแบบเนี้ยอย่าหาว่าฉันใจร้ายก็แล้วกัน
ทั้งกับข้าวทั้งถุงแกงหนังยางก็ฟรีหาได้ทั่วไปในกองขยะ
อี นี่พวกมันเก็บถุงจากกองขยะไปใส่กับข้าวเหรอวะเนี่ย เฮ้ย แล้ว แบบนี้ที่เรากินเมื่อวานน่ะ เฮ้ย
นี่แกสองคนรู้จักกันเหรอ
ใช่ค่ะนี่ถ้าสามีของฉันเนี่ยไม่ไปซื้อข้าวกับป้าฉันก็คงไม่รู้หรอกว่าป้ากับลูกสาวเนี่ยขโมยอาหารฉันมาขายแบบนี้อ่ะ
และทำไมล่ะวะในเมื่อเองแจกฟรีข้าไปรับแจกมาข้าจะเอามาทำอะไรมันก็เรื่องของข้า
แต่ขโมยมาแบบนี้แถมยังเก็บถุงกับหนังยางจากถังขยะมาใส่อาหารอีกแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ
เฮ้ เธอลบคลิปออกเดี๋ยวนี้เลยนะ จะลงคลิปอะทำไมไม่มาคุยกันดีๆก่อนก็ได้นี่
ตอนขโมยเนี่ยไม่คิด แต่พอโดนโพสต์คลิปประจานทำเป็นอยากคุยดีๆ คนนิสัยอย่างป้ากับลูกสาวเนี่ยต้องเจอคนจริงอย่างฉันไม่มีเตือนแต่โพสต์ประจานเลย
โธ่เว้ย จะทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย คนเห็นหน้าเราสองคนเนี่ยมีหวังเราสองคนนะโดนลุมด่าแน่ๆเลย
ก่อนจะโดนลุมด่าเนี่ย ป้าไปจ่ายค่าปรับที่โรงพักก่อนดีกว่า ข้อหาหลอกลวงผู้บริโภค เก็บถุงจากขยะเนี่ย มาใส่อาหารขายถ้าเกิดลูกค้าท้องเสียขึ้นมาเนี่ย ป้าจะมีปัญญารับผิดชอบคนอื่นไหวไหม ไปโรงพักทั้งแม่ทั้งลูกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไปไม่ไปปล่อยนะเว้ยฉันไม่ไป
ปล่อยนะป้าไม่ไปปล่อยป้านะ
แม่หนูไม่อยากไป
เดี๋ยวฉันช่วยจับเองค่ะ ไป
ไม่ไป
ไม่ป้าไม่ไป
อ่ะ ไป
ป้าไม่ไป
ปล่อย
ป้า
สวัสดีครับคุณผู้หญิงมาพบใครครับ
อืม มาพบคุณโหน่งอะค่ะคุณโหน่งอยู่ไหมคะ
ผมนี่แหละครับโหน่ง เชิญนั่งก่อนครับ
ค่ะ
มีอะไรผมช่วยไหมครับ
คืออยากจะให้ตีราคาให้หน่อยอะค่ะ
โอ้โห ที่แปลงนี้อยู่ในพื้นที่ที่ดีมากๆเลยนะครับเนี่ย
ไอ้ที่บอกว่าพื้นที่ดีเนี่ยฉันอยากรู้ว่าราคามันจะสักเท่าไหร่กันเชียว
จากที่ผมดูนะครับอนาคตที่แปลงนี้ต้องราคาพุ่งสูงขึ้นมากแน่ๆถ้าตอนนี้คุณขายให้ผมนะครับผมให้ราคาอย่างต่ำๆเลย10 ล้าน
ฮะ10 ล้าน
ใช่ครับอย่างต่ำๆเลยนะครับ
โอ้ยนี่ขนาดแค่ราคาต่ำๆนะเนี่ย10 ล้าน
เออว่าแต่ คุณนี่หน้าตาคุ้นๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมนึกก่อน คุณใช่แฟนเฮียบอลเจ้าของที่แปลงนี้ที่เพิ่งเสียไปหรือเปล่าใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้ยรู้แล้วเงียบๆไว้สิคะอย่าโวยวาย
อ๋อที่แท้ก็เอาที่ดินของผัวมาขาย ว่าแต่ทำไมล่ะครับคุณเดือดร้อนถึงกับเอาที่ดินผืนนี้มาขายเลยเหรอครับ
คือ
อ๋อ ไม่ต้องบอกผมก็พอจะรู้แล้ว เพราะว่ามีข่าวจากบ่อนเฮียปองว่าคุณเป็นหนี้บ่อนอยู่ เอายังไงดีครับจะขายที่แปลงนี้ให้ผมเลย ก็ได้นะครับผมให้แค่10 ล้าน
อะไรกันไหนคุณบอกว่าราคาต่ำๆก็10 ล้านไงนี่คุณจะมากดราคากันเหรอฮะถ้าเกิดว่ามากกว่า10 ล้านน่ะพอจะรับได้ ถ้าอย่างนั้นน่ะฉันไม่ขายให้คุณหรอก ให้มาได้แค่10 ล้าน
ได้ครับก็แล้วแต่เอาที่คุณสะดวกแล้วก็สบายใจตามใจคุณครับ
ดิฉันให้คุณแอนได้แค่4.9 ล้านนะคะ
อะไรนะคะ4.9 ล้าน ที่แรกให้ฉันต้อง10 ล้าน เพิ่มอีกนิดไม่ได้เหรอคะที่ของฉันออกจะสวย
ไม่ได้จริงๆค่ะ
ไม่ได้จริงๆเหรอคะ
ค่ะ
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
อืมโฉนดแปลงนี้ผมให้ราคาสูงสุดที่5 ล้านบาทกันแล้วกันนะครับ
อะไรนะคะ5 ล้าน ทำไมคุณถึงกดราคาขนาดนั้นล่ะคะ
ผมไม่ได้กดราคานะครับ ราคาเนี้ยถือว่าสูงสุดในท้องตลาดแล้วนะครับ
แต่ว่าฉันไปที่แรกอะให้เขาลองประเมินราคาเขาให้ตั้ง10 ล้านเลยนะคะ
อ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นทำไมคุณไม่ขายที่แรกล่ะครับเอามาขายผมทำไม เอาแบบนี้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณแอนเปลี่ยนใจเนี่ยผมก็ยินดีรับซื้อนะครับ
ขอคืนด้วยค่ะ เฮ้ย ค่ะ โอ๊ย โทรมาทวงอีกแล้ว ฮัลโหล ว่าไง
พรุ่งนี้จะครบกำหนดที่จะต้องจ่ายเงินแล้วนะจ๊ะน้องแอน
ฉันรู้แล้วนะฉันหาเงินได้แล้ว
ต้น5 ล้าน ดอกอีก5 ล้านนะจ๊ะ
ไม่ต้องย้ำฉันรู้พรุ่งนี้ฉันได้เงิน10 ล้านฉันจะรีบเอาไปคืนแกเลย
จ้ะจะรอนะจ๊ะน้องแอน
เฮ้ย เฮ้ย ไปดีกว่า อุ้ยสวัสดีค่ะคุณโหน่ง
โอ้โหคุณแอนมาแต่เช้าเลยนะครับ
ค่ะพอดีว่าฉันตัดสินใจขายที่ดินผืนนี้ให้คุณนะคะในราคา10 ล้าน
ผมคงซื้อที่ดินของคุณไม่ได้แล้วล่ะครับ
ทำไมล่ะคะ
พอดีหุ้นส่วนของผมไปเจอที่ดินผืนหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับผมก็เลยเอาเงินไปลงทางนั้นหมดแล้วครับ
โอ๊ยอะไรอะไม่ได้นะคะคุณโหน่ง อุ้ย
ต้องขอโทษด้วยนะครับยังไงผมขอตัวก่อนนะครับ
เอ้า โอ๊ยคุณโหน่ง โอ๊ย โอ๊ยนี่ก็โทรจังเลย ฮัลโหล
น้องแอนเมื่อไหร่จะจ่ายครับ
เออวันนี้แหละ แต่ว่าเอาดอกไปก่อนนะ5 ล้าน
จะดอกจะต้นก็จ่ายมาก่อนเถอะครับ
โอเค รอฉันสักพักหนึ่งแล้วกันนะ โอ๊ย5 ล้านก็5 ล้านวะ โอ๊ย
อุ้ยได้เวลานัดพอดีเลย
คุณแม่คะ
อ้าวคุณแอนมีธุระอะไรหรือเปล่าครับอย่าบอกนะว่าเปลี่ยนใจจะมาขายที่ดินแปลงนั้นให้กับผม
ขายค่ะขายแต่ว่าฉันขอราคาสูงกว่า5 ล้านเป็น7 ล้านได้ไหมอะคะพอดีว่าฉันจำเป็นจริงๆอะค่ะ
ผมคงซื้อคุณแอนไม่ได้แล้วล่ะครับ แต่ถ้าคุณแอนจะสนใจขายจริงๆเนี่ยผมพอจะแนะนำเพื่อนผมที่ทำธุรกิจเดียวกับผมให้ได้นะครับ อีกสักพักเขาคงจะมาแล้วล่ะครับ อ่ะนั่นไงมาพอดีเลยครับ
คุณโหน่ง
คุณแอน
อ้าวนี่คุณรู้จักกันเหรอครับ
ก็คุณโหน่งนี่แหละค่ะที่ให้ฉันอะราคา10 ล้านเป็นคนแรกแล้วคุณสองคน
ใช่ครับ นี่แหละครับคุณโหน่งเพื่อนผมที่ผมบอกจะแนะนำให้คุณรู้จัก
คุณโหน่งคะ ช่วยซื้อที่ดินฉันหน่อยได้ไหมคะในราคา10 ล้านนะคะ นะคะ
ผมก็จะซื้อที่ของคุณเนี่ยตั้งแต่แรกแล้วนะครับแต่คุณเนี่ยกลับโลภเองและอีกอย่างเนี่ยผมไปเจอที่ผืนใหม่ที่ดีกว่าของคุณมากเลย ผมกับหุ้นส่วนก็เลยตัดสินใจเอาเงินไปลงที่ผืนใหม่หมดแล้วครับ
เอาอย่างนี้นะครับคุณแอน ถ้าคุณแอนอยากขายที่ดินจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมกับคุณโหน่งจะช่วยซื้อที่ดินคุณเอาไว้
ก็ได้ครับ แต่ผมคงให้ราคา10ล้านเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับ ผมสองคนเนี่ยสู้ที่ราคา5ล้านถือว่าผมช่วยคุณแบบสุดๆแล้วกันนะครับ พอใจคุณก็ขายถ้าไม่พอใจก็ไม่เป็นไรนะครับ
พอใจค่ะพอใจ โอ้ย งั้น ฉันขายให้คุณเลยละกัน5 ล้านก็5 ล้าน ยังดีมีเงินไปใช้หนี้
งั้นคุณแอนเชิญนั่งก่อนครับ
ทำสัญญาเลยครับ
โอ้ย5 ล้าน โทรมาอีกแล้ว ฮัลโหล
น้องแอนจ่ายแค่ดอกได้ แต่พี่ให้เวลาอีก3 วัน หาที่เหลือให้ครบ
แล้วฉันจะไปหาที่ไหนอะ
ไม่รู้น้องแอนละครับ ถ้า3 วันไม่ได้ น้องแอนคงต้องย้ายออกจากบ้าน เพราะพี่ต้องยึดตามสัญญานะจ๊ะ
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวก่อน เฮ้ย โอ้ยทำไงดีวะเนี่ย นางแอนนะนางแอนแกเนี่ยนะไม่น่าโลภเลยถ้าเกิดว่าเอาไปตั้งแต่แรกเนี่ยป่านเนี้ยก็ใช้หนี้เขาไปหมดแล้ว โอ้ย นี่จะทำยังไงกับหนี้ที่เหลือวะเนี่ยเฮ้ยเราจะกลายเป็นคนไม่มีบ้านเหรอ โอ้ยไม่น่าโลภเลยโอ้ยทำยังไงดีวะเนี่ย เฮ้ย เครียดเว้ย อีนางแอนเตือนสติตัวเองไว้เลยนะ การพนันเนี่ยเลิกได้ก็ให้เลิกซะ โอ้ย เพราะการพนันแท้ๆเลยเฮ้ย